ซึ่งเป็น ยูทูบเบอร์นะครับ นำภาษาอังกฤษมาสอน ให้กับนักเรียนและก็ท่านผู้ชมที่สนใจฟรีนะครับเลยนะครับหน้าที่ 45 นะครับหนังสือ Smile 1วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.1 นะครับนะ คำสั่งบอกว่าให้ draw face นะครับ D R A W นะครับจำได้แล้วหรือยังครับวิธีอ่าน สำหรับนักเรียนที่ยังอ่านไม่ถูกนะครับนะตัว D เท่ากับดอเด็กนะครับตัว R เท่ากับรอเรือนะครับตัว A W เท่ากับสระโอนะครับอ่านว่า draw แปลว่าวาดหรือว่าวาดรูปนะครับ a face นะครับ a แปลว่าหนึ่งนะครับหรือ a เป็นคำนำหน้านะครับสำหรับสิ่งที่มีชิ้นเดียว แต่ถ้าสิ่งมี2ชิ้นขึ้นไปนะครับนะใช้คำว่า two ที่แปลว่า2แล้วก็ข้างหลังให้เติม s เข้าไปด้วยนะครับ face นะครับแปลว่าใบหน้า draw a face ก็เลยแปลว่าให้วาดรูปใบหน้า วาดรูปใบหน้าใครก็ได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปตัวเองนะครับ listen นะครับให้ฟังนะครับให้ draw ให้วาดรูป and color และก็ให้ระบายสีด้วยนะครับ คำว่าให้ฟังในที่นี่จะมีคลิปเสียงนะครับแต่ว่าคุณครูอภินันท์ไม่ได้แนบคลิปเสียงไว้ในคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะให้ฟังจากที่คุณครูอภินันท์สอนก็ได้นะครับ วาดรูปใบหน้าขึ้นมาแล้วก็ให้ระบายสีตามใจชอบได้เลยนะครับผม ไปต่อหัวข้อที่ 7 นะครับนั่นก็คือ draw your face นะครับเหมือนเดิมนะครับให้วาดรูปใบหน้าของนักเรียนนะครับ your แปลว่าของคุณ คำว่าของคุณในที่นี้นะครับคุณครูก็เลยแปลว่าให้วาดรูปใบหน้าของนักเรียนไปเลยนะครับนะ แต่ในคำศัพท์นะครับ your แปลว่าของคุณนะครับนะไม่ใช่ของนักเรียนนะแต่ความหมายเวลาแปลเป็นไทย เราแปลให้เข้าใจง่ายนะครับจงวาด รูปใบหน้าของนักเรียน นะครับวาดออกมาเลยนะครับแล้วก็ระบายสีอะไรก็ว่าไป จบนะครับผมหน้าที่ 45 ไปต่อหน้า 46 เลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.